มายามบ้างนั่นครับโอ้ยเมื่อคืนนี่ฝนแห้งขนาด พูดอะ ตัวแรก น้ำมาท่วมนี่นี่น้ำท่วมละ ท่วม จากสภาพบางร้านคอยอยู่ใส่อยู่นี่ เกาะกลางน้ำท่วมเกาะกลางโอ้ ลุยน้ำเข้าไป โอ้กระเป๋าโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา น้ำท่วมเกาะกลางเบิ่ง โอ้ มันก็บ่ได้เลย โอ้ หลังที่หนึ่ง ติดกระต่ายครับ แต่บ่ติดดอกเพราะว่าฝนแห้งครับเมื่อคืนนี้ เฮ้ย เฮ้ย มีโตครับมีโตเสย เฮ้ย เดี๋ยวไปรุ่นกัน แสดงว่าน้ำเพิ่งขึ้น อีกหนึ่งหลัง จากกูใส่บันนี้บ้างลั่น โอ้ยน้ำคักน้ำเนี่ยพี่ หลังนี้มิด หลังที่สาม ปัญหาคือจะจำ บ้างลั่นบ่ได้ ว่าใส่ไว้ใส่เนี่ย อุ้ยอันนี้ เฮ้ย มีโตมีโต มีโต โอ้ โห ไปรุ่นกันไปรุ่นกัน เฮ้ยจำบ่ได้ว่าตรงนี้ ใส่จักบังนะครับ ใส่ไว้จักบัง ใส่ไว้จักหลัง จำบ่ได้เลยอ่ะ แต่ว่า กู้มาแล้วสาม มีโตสอง น้ำมันท่วมเบิด เลยบ่รู้เลยอ่ะ ได้ใส่ว่าโอ้ขับข่ายขับข่าวว่าใส่มันหายมันอยู่บนไหน นี่ <laughs> เกือบเดินข้ามดีไอ้ปักไม้ไว้ย่างต่ำพอดีครับ น้ำมันท่วมเบิด อันนี้เงียบ น้ำท่วมครับโพด โอ้โหน้ำ ท่วมเข้าแล้วครับ โอ้ ประเด็นคือจำบังบ่ได้ ว่าใส่ใส่เนี่ยอันนี้ตรงหนึ่ง เงียบ โอ้ โอ้ อันนี้หมุนปลาเข้าไปใส่เลยนะ ริมห้วย โอ้ อย่าบอกว่าน้ำเอาบั้งค่อยไปแล้ว น้ำแห้งครับ โอ้ ยังอยู่ครับ บ่ได้มัดเชือกไว้พร้อม โอ้ย จมเบิดกวน น้ำไหลอะตรงนี้ อุ้ย มีโตอีกแล้ว มีโตครับ มีโต มีโต อุ้ย อุ้ย สวย มาจุดนี่หกบั้งครับ จัก กู้มาครบบ่ครบนะครับ บริเวณป่าบอนเนี่ยมันจำบ่ได้นะครับ ว่าใส่ไว้จุดใดเนี่ย นะครับ น้ำมันขึ้นหลาย เมื่อวานนี่มาใส่บริเวณนี้บ่มีน้ำเลยนะครับ ไปกู้มาแล้ว ทั้งหมด 11 บั้งนะครับ 3 หมาย เหลืออีกหมายสุดท้ายข้างกระท่อม ไปลุ้นกัน เป็นอย่างไร เงียบเช่นกัน เฮ้ย มีโตครับ มีโต นึกว่าเงียบ โอเค อันนี้หมายสุดท้ายนะครับ คิดว่าจะไม่มีตัว ใส่ไว้สองหลัง มีตัว ลุ้นกัน โอ้ หนึ่งตัว โอ้ สวยด้วย
เหลืองเลยอะ
บ่อนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ เห็นละ เห็นตัวละ โอ้
โอ้ บั้ง
อยู่ห้วย อันนี้
บั้งใหญ่ก็ตัวใหญ่เนาะ
แล้วแต่ทำเลมันด้วย โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ มีหัว